สวัสดีค่ะ เราจะมานำเสนอโครงงานน้ำหอมปรับอากาศ กลุ่ม NTAC รายวิชา SU102 Creative ศิลปากร Section 2318 ที่มาและความสำคัญ น้ำหอมปรับอากาศจากเปลือกส้ม เกิดจากการนำวัตถุดิบธรรมชาติที่หาได้ง่ายมาใช้แทนสารเคมี เนื่องจากเปลือกส้มมีน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ และมีคุณสมบัติฆ่าเชื้อ ความสำคัญ 1 ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า 2 ปลอดภัยต่อสุขภาพ ไม่มีสารเคมีอันตราย 3 เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ย่อยสลายง่าย 4 เพิ่มมูลค่าให้ผลผลิต สร้างรายได้ในชุมชน น้ำหอมจากเปลือกส้ม จึงตอบโจทย์ทั้งสุขภาพและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์ เพื่อช่วยเพิ่มพลังงาน รู้สึกสดชื่น ช่วยทำให้ห้องดูสงบ ผ่อนคลาย และช่วยดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ 1 เปลือกส้มแมนดาริน 2 ถุงผ้าแก้ว 3 หม้อ 4 ปืนกาว 5 ขวดโหลพลาสติก 6 เครื่องพ่น 7 ท่อ PVC 8 มีดคัตเตอร์ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนในการทำน้ำหอมปรับอากาศกันก่อน ขั้นตอนที่ 1 ทำการตั้งหม้อแล้วใส่น้ำแล้วรอจนกว่าน้ำจะเดือด ขั้นตอนต่อไปนำส้มมาใส่ในน้ำที่เดือด และทิ้งไว้ 30 นาที หลังจากที่ต้มทิ้งไว้ 30 นาที แล้วให้ทำการกรองเปลือกออกใช้แต่น้ำ ต่อมาเรามาทำเครื่องพ่นกันต่อ โดยมีวิธีทำดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 นำขวดโหลพลาสติกมาเจาะรูให้พอดีกับท่อ PVC จากนั้นนำปืนกาวมายิงติดท่อ PVC กับขวดโหลพลาสติกให้รูสนิทมิดชิด และนำเครื่องพ่นอัลตราโซนิกมาใส่ในขวดโหลพลาสติก ขั้นตอนสุดท้ายนำน้ำหอมปรับอากาศที่เราทำไว้เสร็จแล้วมาใส่ลงในโหลพลาสติกที่เราทำเสร็จแล้ว พร้อมทั้งปิดฝาและนำไปติดตั้งในสถานที่ที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ หรือในห้องเพื่อช่วยผ่อนคลาย ต่อมาเรามาดูผลการทำโครงงานของเรากันดีกว่าค่ะ จากการสำรวจนะคะ พบว่าเป็นไปในทางที่ดี สามารถแก้ไขปัญหากลิ่นไม่พึงประสงค์ได้จริงค่ะ เลข1หมายถึง พึงพอใจมาก 2 พึงพอใจปานกลาง 3 พึงพอใจน้อย 4 ไม่พึงพอใจ ต่อมาเรามาดูสิ่งที่ควรปรับปรุงกันดีกว่าค่ะ จากการสำรวจจากผู้ใช้งานอยากให้เพิ่มความของกลิ่น และเพิ่มระยะเวลาการใช้งาน 36.4% และปรับปรุงดีไซน์ของภาชนะ 31.8% ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ กลุ่มพวกเราน้ำหอมปรับอากาศต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ